ใส่น้ำมันไปแล้วครับแล้วก็อันนู้นอะไรตีแป้งนะครับ
ครับ
ใช่แล้วก็ตีแป้ง อันนี้มีอะไรบ้าง อันนี้อะไรเหลืองๆ
เนยครับ
อันนี้เนย อันนี้กระดาษไว้ห่อ
กระดาษ
อันนี้ไข่ แล้วก็จะมีกล้วยอยู่ด้านล่าง อันนี้คือวิธีครับ พ่อค้าหล่อมาก <laughs> มีเมียยังไงครับ
มีครับผม
มีแล้ว <laughs> อันนี้มีกล้วยด้วย อันนี้อยู่ที่ไหนเนี่ย หน้าเซเว่น แล้วก็ซีเจอยู่ด้านโน้นครับ แล้วก็มีหอยทอด อะไรเนี่ย หอยทอดกระทะร้อน นี่ ร้อนร้อน เราจะมาทุกวัน
ทุกวัน
ทุกวัน มาขายทุกวันนะครับ นี่เป็นไง เหลืองๆนะครับ ไม่ร้อนเหรอครับ ร้อน <laughs> ชินแล้ว
ชิน ชินแล้วครับครับ
เพราะว่าหยิบไวกลัวร้อน บรรยากาศรอบๆ หน้าวัดหลวงปู่กวยครับ วัดบ้านแค วัดบ้านแคโกสิตาราม